ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาอัปเดตตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เมื่อสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยประกาศคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้เรียบร้อยแล้วก็เป็นทางการนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นข่าวดีมากๆนะสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลที่กำลังรออยู่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าอาร์เซนอลประกาศในดีลของมาร์ตินซูบิเมนดี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขยับไปดีลของกองหน้าแล้วก็ดีลอื่นๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าสื่อในโปรตุเกสอย่าง ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสนะครับก็มีข่าวลือแบบหนาหูมากๆนะครับเป็นข่าวแบบ exclusive เลยนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยปิดดีลในการคว้าตัววิกตอร์โยเกเรสมาแล้วนะครับมูลค่าเนี่ยแปดสิบล้านยูโรนะซึ่งก็เป็นตัวเลขเดิมที่เราเคยได้ยินนะครับนั่นคือเจ็ดสิบบวกสิบล้านยูโรแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวว่าตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วนั่นคือโนนี่มาดูเอเก้จากเชลซีนะครับซึ่งดีลนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงกันหน่อยละกันนะครับแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วละครับ ขอเริ่มที่ข่าวดีกันก่อนนะครับต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะสำหรับใครที่รออยู่นะครับล่าสุดเนี่ยทางสโมสรอาร์เซนอลก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดัดนะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะมีการเซ็นสัญญากันห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาของซูบิเมนดี้จะไปหมดในปีสองพันสามสิบนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลเนี่ยมีการประกาศมาร์ตินซูบิเมนดี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เขาก็น่าจะไปเดินดีลในดีลของกองหน้าได้นะครับจะได้โฟกัสกับดีลอื่นสักทีนึงนะดีลนี้ก็จะได้จบไปนะครับแล้วก็เรียกนักเตะเข้ามาเพื่อที่จะ pre-season ต่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับวิดีโอการเปิดตัวเนี่ยก็ไปเข้าดูกันได้นะในสโมสรอาร์เซนอลนะครับผมต้องบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่แหวกแนวแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างดีนะในคลิปเนี่ยก็จะมีการเล่นดนตรีนะครับด้วยการตีกลองซึ่งเขาก็นิยามว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยเป็นกองกลางที่เป็นเหมือน conductor นะครับเป็นคนที่คอยคุมจังหวะ beat tempo ก็เข้ากับเขาดีนะครับผมรู้สึกว่าเป็นการคิดครีเอทีฟที่ค่อนข้างแหวกแนวแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยส่วนตัวเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างชอบด้วยใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับในเว็บไซต์ของอาร์เซนอลนะหรือว่าในโซเชียลมีเดียของอาร์เซนอลก็สามารถดูกันได้ส่วนเบอร์ที่เขาจะใส่นะครับนั่นคือหมายเลขสามสิบหกนะก็ตรงกับที่เคยมีข่าวหลุดกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าไม่พลิกโผอะไรนะจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ใส่เบอร์สี่นะครับตอนที่อยู่เรอัลโซเซดัดเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเบอร์สี่เป็นเบนไวท์อยู่ก็ต้องรอดูนะว่าอนาคตเนี่ยเขาสามารถ ขยับมาเป็นเบอร์อื่นได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าโทมัสปาเต้ไม่อยู่แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเบอร์ห้ามันจะว่างนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะต้องมาใส่เลขตัวเดียวเนี่ยมันจะดูแบบเหมือนกับเป็นตัวจริงมากกว่านะแต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับนักเตะเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยชอบเบอร์ไหนก็รอดูกันแล้วกันนะว่าอนาคตเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับแล้วก็มาตินซูบิเมนดี้เนี่ยสมัยเด็กเขาก็เคยใส่เสื้ออาร์เซนอลนะครับไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงให้กับอาร์เซนอลหรือเปล่านะแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะมาอยู่อาร์เซนอลถ้าเราย้อนกลับไปนะครับมาตินซูบิเมนดี้เนี่ยคือนักเตะที่หลายทีมเนี่ยต้องการนะครับทั้งเรอัลมาดริดที่ค่อนข้างจริงจังเลยนะแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับที่เกือบจะคว้าตัวเขาไปได้แล้วด้วยซ้ำอ่ะเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกอยู่กับโซเซดัดแล้วก็ ปีนี้เขาก็ตัดสินใจย้ายมาสู่อาร์เซนอลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะคนนี้เนี่ยถือเป็นความภูมิใจในแฟนบอลอาร์เซนอลได้เลยนะอย่างน้อยก็มีหลายทีมที่เขาต้องการแล้วก็นักเตะเนี่ยเลือกมาสู่อาร์เซนอลก็หวังว่าจะปรับตัวเข้ากับอาร์เซนอลได้เร็วๆนะครับแล้วก็เป็น key man สำคัญในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลซีซั่นต่อไปนะส่วนตัวเนี่ยถือว่านี่เป็นข่าวดีมากๆนะครับหลังจากนี้เราก็รอดูทิศทางนะว่าอาร์เซนอลจะเดินดีลยังไงต่อไปนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับต้องบอกว่าเป็นการรายงานที่ไล่เลี่ยกันเลยนะกับการเปิดตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับทาง ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสนะครับหรือว่าสื่อในโปรตุเกสเนี่ยมีการรายงานแบบ Exclusive เลยนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยปิดดีลคว้าตัววิกตอร์โยเกเลสได้แล้วนะครับมูลค่าอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรก็เป็นเงินต้น เจ็ดสิบ นะครับบวกกับอีก สิบ ล้านยูโรเป็น add-on ซึ่งถือว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าฝั่งโปรตุเกสเนี่ยสื่อส่วนใหญ่ก็จะเล่นไปในแนวทางที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยใกล้เคียงที่จะปิดดีลโยเกเลสได้แล้วนะครับเรียกว่าเล่นบ่อยมากๆเลยนะแต่ว่ายังไม่เคยมีครั้งไหนนะครับที่เป็น Exclusive แล้วก็พูดแบบมั่นใจว่าว่าอาร์เซนอลสามารถปิดดีลโยเกเลสได้แล้วครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเวลาเนี่ยมันไล่เลี่ยกับการเปิดตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้มากๆนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวออกมานะว่าถ้าอาร์เซนอลเปิดตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้แล้วเนี่ยก็จะไปโฟกัสในดีลของกองหน้านะครับผมก็ไม่รู้ว่าเวลามันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นเกินไปแต่ว่าอย่างที่ได้บอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นข่าวที่มันมาแบบฟันเป๊ะขนาดนี้นะครับอย่าง ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสเนี่ยก็มีนักข่าวที่เป็น commentator นะครับของ ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสเนี่ยเป็นคนรายงานเลยนะว่าอาร์เซนอลปิดดีลในการคว้าตัววิกตอร์โยเกเลสได้แล้วมูลค่าเนี่ยแปดสิบล้านยูโรแล้วก็จะสิ้นสุดในวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ถือเป็นข่าวหนึ่งที่พอฟังได้แล้วกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องรอสื่อใหญ่ๆนะอย่างพวกเดวิดออสตินนะครับฟลอเรียนเปตเทนแบกนะครับหรือว่าทางฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยมีการยืนยันอีกทีนึงถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ประมาณสักวันสองวันเนี่ยมีใครที่ confirm ข่าวนี้นะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงมากๆเลยนะเราก็มารอดูนะว่า ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสเขาจะแม่นแค่ไหนนะครับถือว่าเป็นเจ้าแรกในการรายงานเลยแล้วกันนะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะถ้าอาร์เซนอลปิดดีลได้นะครับมันก็จะถือเป็น การปิดดีลแล้วก็มีการประกาศอีกหนึ่งดีลนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีในการเรียกเข้ามาเพื่อที่จะพร้อมในการ pre-season ก็หวังแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในข่าวนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยล่าสุดมีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้แล้วนะแล้วก็จะเซ็นกันห้าปีนะครับก็ไปจบที่ สองพันสามสิบ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องไปคุยกับเชลซีในเรื่องค่าตัวนะครับแล้วก็ตัวเลขที่มีหลุดออกมาเนี่ยสูงระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เลยซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสูงเกินไปนะครับถ้าอาร์เซนอลปิดดีลได้ต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยผมจะโอเคนะครับกับดีลนี้แต่ถ้าเกิดว่าระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยผมคิดว่ามันแพงเกินไปนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยข่าวที่ตีคู่กันมาเลยกับโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยนั่นคือข่าวของอีธานเอ็นวาเนลี่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลยังไม่สามารถที่จะบรรลุในการเซ็นสัญญากันได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องอัปเดตนิดนึงนะว่าเอ็นวาเนลี่เนี่ยอยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยไปเตะ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปมานะแล้วก็ได้แชมป์มาด้วยนะครับตอนนี้ก็สามารถ ที่จะไปพักผ่อนได้ก็ต้องรอจนกว่าเอ็นวาเนลี่เนี่ยกลับมาที่แคมป์นะครับแล้วก็จะมีการคุยในการต่อสัญญากันต่อไปซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะว่าทางเชลซีเขาก็กำลัง ตรวจสอบอยู่นะครับไอ้เรื่องเซ็นสัญญาเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ็นวาเนลี่ไม่สามารถตกลงสัญญากับอาร์เซนอลได้ก็น่าจะเป็นเชลซีที่แอบเข้ามาดึงตัวไปได้นะครับแต่ว่าพูดตรงๆผมก็คิดว่ามิเกลเตต้าคงไม่ปล่อยนะเพราะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มิเกลเตต้าเนี่ยชมมากๆนะครับแล้วก็ประคบประหงมแบบสุดๆนะไม่อยากจะให้น้องไม่อยากจะให้เด็กเนี่ยมันต้องแบกรับเอ่ออะไรที่มันกดดันเกินไปนะครับอยากจะให้เอ็นวาเนลี่เนี่ยค่อยๆที่จะเติบโตนะครับแบบอย่างถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องสัญญาเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะยังไงอาร์เซนอลก็น่าจะต่อได้นะครับคงไม่ปล่อยนะถ้าปล่อยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหบ้ามากๆแล้วนะไปซื้อเอ่อมาดูเอเก้มา สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์แต่มาปล่อยเอ็นวาเนลี่เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่แปลกเกินไปแล้วนะคิดไม่ออกจริงๆนะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยใช้อะไรคิดนะครับต้องพูดตรงๆแบบนี้ส่วนมาดูเอเก้นะครับก็แน่นอนนะสถานะของเขาเนี่ยถ้าย้ายมาสู่อาร์เซนอลก็จะเป็น backup ให้กับบุกโยซาก้านะครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยเราก็นึกภาพออกนะว่าถ้าซาก้าไม่ได้ลงเนี่ยเราก็มีแค่เอ็นวาเนลี่คนเดียวนะที่พอจะหวังได้นะครับแต่อย่างที่เคยบอกไปว่าน้องเนี่ยอายุแค่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเท่านั้นจะให้มารับแบกรับความกดดันความหวังขนาดนี้เนี่ยมันก็ดูใจร้ายเกินไปนะซึ่งผมคิดว่าอาร์เซนอลดึงมาดูเอเก้เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบดูแย่ขนาดนั้นนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยรู้สึกจะไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมัน สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยผมคิดว่ามันแย่มากๆเลยนะไม่ควรที่จะต้องไปซื้อนักเตะสำรองเนี่ยระดับ สี่สิ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปลงกับเอเซ่หรือว่าโรดิโก้ดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงเราก็มีเอ็นวาเนลี่อยู่แล้วนะก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับโนนี่เนี่ยด้วยกระแสข่าวส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยถ้าสัญญาส่วนตัวมันจบนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยระดับถึงระยะสัญญาห้าปีแล้วแล้วก็มาดูเอเก้เนี่ยพร้อมที่จะมาสู่อาร์เซนอลชอบโปรเจกต์ของอาร์เซนอลด้วยก็เหลือแค่การเจรจาค่าตัวถ้ามันตกลงกันได้ผมคิดว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆของอาร์เซนอลนะในการเปิดตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้สักทีนะครับแล้วก็ข่าวการคว้าตัวของโยเกเลสเนี่ยก็รอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะจริงแท้แค่ไหนแล้วก็มาดูเอเก้นะครับสุดท้ายเนี่ยจะสามารถตกลงราคากันได้เท่าไหร่นะครับถือเป็นเรื่องที่น่าติดตามทั้งหมดเลยก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ